สวัสดีเพื่อนๆชาว sf Net ทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกับจารพีชนะครับ วันนี้จารจะมาเล่น เว็บนะ อ๋อยังไม่เล่นเว็บดาวนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นเว็บฝรั่งกันนะครับผม เว็บจากเพชรน้ำแดงนะครับสองเพชรแดง สองเพชรน้ำแดงบ้างสองเพชรแดงครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม คุณหนึ่งครับขอบคุณมากครับผม คุณที่หนึ่ง ตอนนี้นะฮะกำลังอยู่ปีสองนะครับผมใครเข้ามาที่ปีสองนะครับเมื่อกี้เล่น อะไรวะโมบาย เล โมบายนะเลเจนด์นะ นั่นแหละโมบายเลเจนด์นะครับ ก็กูแพ้ครับ แหม เรียกอย่างกูเป็นเพื่อนเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นว่าเป็นเพื่อนร่วมรบกันแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรหรอกเนาะ มันจะกลับตามทำไมวะนี่ ก็ ตีสองนะจ๊ะตีสอง เสียงมันอาจจะมาช้าเพราะว่า stream นะครับผม ต้องเข้าใจ โอ้โหเน็ต หาปลาไหล โอ้ยตังหมด กดครับ บางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน เบื่อเบื่อไอเด็กนะครับวันนี้ จะเปลี่ยนเกมเล่นกันบ้าง ฟีโน่ โอ้โห นี่มันศึกแดงเดือด <laughs> ศึกแดงเดือด อ้าว นี่มันกลเลยพี่ค่ะ เราก็นึกว่าตัวอะไรนั่งอยู่ เหมือนข้างล่างยังไม่ อ๋อ ตามเคยครับแหลก ไม่เครียดนะมันแหลก ก็คือว่า ก็แค่มา stream ให้เล่นเล่นเฉยๆฮะ เฮ้ย กูก็ยิงบอกว่าวะ เมื่อกี้กูก็ยิงนี่ว่ะ ทำไมมันยังตายอยู่วะ เฮ้ย รีเสียงเกมทีพีท เหมือนเพื่อนยังไงไม่รู้ โอ้โห กลนะไม่เก่งนะ จริง เสียงเกมอาจจะดังกับเสียงคนพูดนะครับผมแต่เสียงคนพูดอะ ห้องอะไรเหรอ ปี2ห้อง 7นะจ๊ะ เรามา sample เน็ตกันก่อน โอ้ย2ไอ้สองเล่นไรวะนั่น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทุกท่าน นะจ๊ะ รอสักครู่นะฮะเดี๋ยว เพกาซัสจะ ไอ้สอง เฮ้ยเล่นอะไรของกูเนี่ย มีคนดู5 คนนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะจารย์ มีจารย์มาทำความเคารพ อะไรอ่ะ กูยิงต้องเยอะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กูว่าแล้ว แหลกไปก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะมา stream ให้ดูต่อหรือเปล่าเนี่ย วันนี้นะฮะก็ คงจะไม่ได้อ่ะ อีกแค่6,000เอง โอ้โหคนรอสังหารกูเต็มเลย ออก อี225ครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าใครเข้ามา stream บ้างนะครับผม โอ้โห เก็บตังค์ มาแล้วจ้า พร้อมแล้วก็กดสิจ้า 4255ครับผมตอนนี้ยังว่าง นะจ๊ะ โอ้แม่เจ้าหัวแตก ไม่มีคอมเมนต์หรือไม่มีคนเข้ามาดูเลย5 คนนะจ๊ะใครเข้ามาดูนะฮะบอกทักมาได้นะจ๊ะ มาคุยกันเล่นๆได้นะเดี๋ยวผม ฮะ โดนลุง Oh my god Oh my god อยากจะบอกว่ามาฟักเกอร์มีคนเข้ามาช่วยเราเว้ย ช่วยถ่วงนะ อะไรอ่ะ นวลยิง สอนตายหน่อย เฮ้ยสอนตายเหรอซื้อโลงฮะซื้อโลงศพมาเลยฮะ โอ้ นี่ไงตายแล้ว สอนตายหน่อยนี่ไงสอนตายตายแล้ว ตายให้ดู บ้า พี่คนนี้นี่โหดนะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิ โอ้โหเก็บเรียบเลยอะ อะไรวะกูไม่ได้สักเข้าสักตัวเลย มันเน็ตแหลกมากเลยนะเดี๋ยวหยุด stream เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ล่ะว่ามันเกมอะไรมันคืออะไรเดี๋ยวจะหยุด stream เพราะเน็ตมันแหลกมาก Wi-Fi ก็เต็มนะ แต่มันแหลกได้อย่างไร ถ้าสนใจนะสบู่นะสบู่อะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ สบู่ สรุปกูไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยใช่ไหม อีกสอง ไอ้หนุ่มจะไปไหนไอ้หนุ่ม ตาย ไอ้หนุ่มไม่วิ่งมาหาไอ้หนุ่มอ่ะไอ้หนุ่มวิ่งอ๋อไอ้เฮียไอ้ลอยกู อ้าวไอ้หนุ่มมึงทำอะไรเนี่ย อ้าว เป็นเวลา5 โมงแล้วจ้ะ ผมไม่รู้ว่าในคลิปเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้5 โมงแล้ว ใน stream จะมาที่หลังนะฮะ เพราะอาจจะเล่นกากเพราะว่าเน็ตมัน lag มาก ทำให้ผมเล่นไม่ได้ ไม่ชอบอยู่แล้วเน็ตกาก มันไม่ใช่ว่าเอาเปรียบคนนะเว้ยแต่แบบ กูไม่ชอบอ่ะ มันไม่มันอ่ะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ไม่มันอ่ะ ถ้าแพ้ก็ขอแพ้แบบไม่แหลกเนี่ยไหม ชนะแบบไม่แหลกอ่ะแพ้แบบไม่แหลกอ่ะได้ปะ อะไรอ่ะ กลากเลยกู พี่สองดาวเอ้ยสามดอกครับขอปั๊มเวลหน่อยครับ5,000เองครับ จะเลื่อนอยู่แล้ว ดีครับเราเติร์กไร้เงา เติร์กไร้เงาบ้า แอนสต็อป สต็อปนี่มีคนสร้างแล้วไม่ใช่เหรอสต็อปอะ อยากยิงกับหัวแคน จัดเลยไหมครับผม จัดเลยดีกว่า ถึงเราจะไม่มีชุดนะฮะแต่เราก็ ใช้แอปอะไร stream อ๋อแอป ไลท์อินไฟครับฟังดีๆนะครับไลท์อินไฟนะครับถ้าพิมพ์ไม่ถูกนะเดี๋ยว มันต้องพิมพ์ถูกดิวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรไอ้สอง เองทำอะไรไอ้สอง เองจะทำอะไร ไอ้สอง โอ้โห เน็ตแหลกลากมากเลยอะ เพียงแค่รู้ว่าเราอยู่ไหนเขาก็จะไปยิงเรา นะฮะก็เดี๋ยวจบ stream ก่อนนะครับผม เพราะว่าเวลาลงมันนานมากมันทำให้เน็ตเรา lag ไปด้วย จริงไหมครับ ไม่รอดฮะจังหวะนี้ สองตัวอยู่ริมนู้นฮะ รอดหรือเปล่ากูไม่รอด ผมรู้ขอบคุณครับโอเคครับผม ฟีฟ่าคุงนะครับ หวัดดีขอให้ stream ให้สนุกนะจ๊ะ นะฮะเป็นคำเตือนจากฟรี26มีหรือเปล่าฟรี26สู้ๆนะจ๊ะ เป็นคำเตือนจากไร้เงา ไร้เงาที่อยู่วีฟิว มันใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่ฟริวนะจ๊ะ คือข้าพเจ้าไม่ใช่ฟริวนะจ๊ะ ฟังเสียงดีๆครับเสียงฟิวก็เสียงฟิวเสียงผมก็เสียงผมเซ ตามชื่อคลิปเลยครับผมคนเล่น นะครับ ตัวในการชื่อสุราทักได้ครับ สุรา เขาแปลว่าเราถ้ามีเงินซื้อเขานี่ก็ไม่เป็นไรอีเหี้ย โดนยิงเลยกู เจอใน SF นะครับทักได้สุราเข้ามาสิครับ เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม ผมจะเปิดห้องรอไว้ เงียบ เงียบเถอะมึง อะไรอ่ะ เดี๋ยวเอา โหเน็ต ดีครับ ดีครับ ดีครับผม ดีครับ คุณกายนะฮะ เฮ้ยถ้าช่องเรามีโนเนทนี่ดีปะดีไหมคิดว่าดีไหมโนเนท หาเรื่องเสียตังค์ เฮ้ยอย่า ไม่ตายว่ะ เย็ดแมม เย็ดแมม Oh my god.